โดยปกติการประชุมเสนาบดีสภาควรมีเสมอถ้าไม่ติดขัดกับการอื่นถึงแม้จะไม่มีเรื่องอะไรก็ควรประชุมเพราะว่าเป็นโอกาสที่เสนาบดีได้พบกันอาทิตย์ละครั้งและอาจมีการจรเสมอพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการประชุมเสนาบดีแสดงถึงพระราชประสงค์ที่จะให้เสนาบดีสภา มีบทบาทในการบริหารบ้านเมืองอย่างจริงจังเสนาบดีสภาเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ลดบทบาทลงในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสนาบดีสภานั้นเป็นองค์กรฝ่ายบริหารนะครับ ก็ก่อร่างสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5นะครับเมื่อท่านทรงสร้าง12กระทรวงขึ้นมาคณะเสนาบดีสภา,าในสมัยรัชกาลที่7นั้นตามข้อสังเกตของผมคือว่าทําให้เจ้านายนะครับกลับมามีบทบาทมากขึ้นนะครับเช่นรัฐมนตรีเสนาบดีกระทรวงศึกษาก็ให้เจ้านายมาดูแลรัฐมนตรีกระทรวงทหารเรือกระทรวงทหารบกก็ให้เจ้านายกลับมาดูแลแบบนี้เป็นต้นนะครับทําให้เป็นที่เชื่อใจมากขึ้น แทนที่จะให้เป็นพวกขุนนางข้าราชการปกครองกันแต่เดิมนะครับก็ให้มีสัดส่วนของเจ้าหนายมีส่วนร่วมในเสนาบดีสภาเพิ่มมากขึ้นครับทรงเริ่มใช้เสนาบดีสภาเป็นกลไกในการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างการบริหารราชการโดยทรงเป็นประธานซึ่งเวลานั้นเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าทรงเป็น prime minister ตลอดรัชกาลมีเสนาบดีทั้งที่เป็นพระบรมวงศ์9พระองค์และเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่6คนคณะเสนาบดีประชุมกันอย่างสม่ำเสมอรวมประมาณ300ครั้ง